ครับก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับสู่ Ragnarok Online ช่องตั้มสองสามสองเก้า
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me
วันนี้นะครับผมจะมาเปิด เอ็ม ซี เอ นะครับประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ เล่มนะครับผมนะ ถามว่าเอ้ยทำไมเพิ่งมาเปิดตอนนี้เนี่ยมันอัพเข้ามาตั้งนานแล้วนู่นนี่นั่นมันมีเหตุผลของมันนะครับผมนะซึ่งตอนนั้นที่อัพเข้ามาใหม่ๆเนี่ยราคาก็โคตรแพงเลย <laughs> ทั้ง โอ ซี เอ ทั้ง เอ็ม ซี เอ ตอนนี้คือราคาก็อยู่ประมาณ เกือบเกือบ สองแสน นะครับหรือว่าประมาณ สองแสน นิดๆอะไรเงี้ยครับก็เป็นแบบคือราคาที่เราอยากอยากที่จะได้เปิดแล้วอยากที่จะได้ซื้อแล้วนะ
Okay.
แล้วก็ มาทำการเปิดดูสักหน่อยนะ และอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่ถามว่า ทำไมผมเปิด เอ็ม ซี เอ ทำไมไม่เปิด โอ ซี เอ นะเพราะว่า เอ็ม ซี เอ เนี่ยมีการ์ดที่ผมอยากได้อยู่ใบหนึ่งนะครับก็คือการ์ด Dark Faceworm นะครับ ไอ้การ์ดหนอนดำเนี่ยก็คือนั่นแหละเป็นการ์ดที่ผมอยากได้นะครับผมนะแล้วถ้าเกิดมันมีการ์ด ดี วาย เนาะถ้าเกิดได้ สองใบนี้มาก็พอมีราคานะครับไอ้พวกจิกเก้นเทสอะไรก็มีนะครับผมนะเดี๋ยวเราไม่ เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่านะครับดูที่ว่าหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเล่มนะครับมันจะได้อะไรบ้างนะครับผมนะ บอกเลยว่า คลิปนี้ ลงทุนไปประมาณ สามสิบ สี่สิบ เอ็ม สามสิบกว่า เอ็ม นะฮะก็ไม่ได้เยอะมากครับ มา เดี๋ยวมาไล่เปิดกันนะครับ ขอ ดี วาย สักสองใบจบเลยนะครับ User นะจริงๆมันมีการ์ดพวกนี้ด้วย <laughs> เอออ่ะโอเคนะครับ Sword Guardian นะครับ อันนี้เราเปิดใน เอ็ม ซี เอ แต่ใน เอ็ม ซี เอ มันมีการ์ดของ โอ ซี เอ ด้วยใช่ไหม แนะนำให้ดูชื่อขึ้นแล้วกันนะครับผมนะป่ะเดี๋ยวเราเปิด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โกสลาป้านะครับอันนี้ใบไหนเนี่ย เฮ้ยไม่รู้ว่าตอนนี้ยังแพงอยู่หรือเปล่านะครับถ้า ลมกับโกดแรงขึ้นเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะ ชื่อไม่ขึ้นด้วยนะเออคิเมล่าก็มานะครับผมนะ เออโอเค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 นะครับ เอ้ย monster ธาตุน้ำแรงขึ้นนะครับผมนะอ่ะ มัตเตอร์ลิงนะครับผมนะ เปิดไปประมาณสิบเอ็ดใบแล้วนะ วากาบอลวูฟนะครับ โบกาเดียนนะครับโบกาเดียนได้สองใบติดเลยโอ้โห ตลอนออฟธนาทอสนะครับผม Necromancer Vagabond Wolf โกลาบ้านะครับ Vagabond Wolf เฮ้ยนี่การ์ดโจรนี่ใช่ไหม เฮ้ย รอดูใบแพงออกใบดึงนะครับ Infinite Top แลมเดอร์นะครับ เอาออกอีกใบหนึ่งนะครับไม่รู้ตอนนี้ยังแพงอยู่หรือเปล่านะ โกลาบ้าออกเยอะเกินนะครับ ออกกี่ใบแล้ววะเนี่ย ออกมาสามใบแล้วนะครับด้วงทองนะ โอ้ Infinite Chimera นะครับผม Vagabond Dragonfly นะครับ Dragonfly ออกรัวๆผ่านไปแล้วนะครับประมาณสี่สิบเอ็ดเล่มนะครับผมนะ ก็ยังไม่มีชื่อขึ้นนะฮะ <laughs> แต่ก็พอมีมีราคาบ้างนะนิด นิดนิดหน่อยหน่อยนะครับ โอ้ได้การ์ดใบซ้ำเยอะจัด ดี วาย จะมาสักใบไหมเนี่ย Necromancer นะครับผมโทปกิเมล่า กิเมล่า กิเมล่ารัว Infinite อะไรวะน่ะ ใบเดิม ดี วาย มาไหม ดี วาย มาไหม โอ้เฮีย ไม่มีอะไรเลยนะครับ เอ้ย จะไม่ได้อะไรเลยใช่ไหมเนี่ย อยู่ดีหาเรื่องเปิดนะครับ โบกาเดียนนะครับ อันนี้คือการ์ดอะไรวะ โอ้กระต่ายนะครับ คาสะ โอ้ ไม่มีเหรอจิกันเทส ดี วาย Infinite Chimera Infinite โอ้โห Infinite อือหือ อือหือ โอเค โอเค โอ้โหเหลือจะเชื่อนะครับ ดี วาย ไม่มาเลยวันนี้ โอ้ยหนักจริง โทบนะครับ เหลืออีสามสิบเจ็ดนะครับ โอ้ดีวายไม่มาเลย Infinite โทบออกรัวๆแล้วก็โทบการ์ดออกรัวๆนะฮะ โอ้โห คีเมล่าบอร์ดการเดียน เฮ้ย สิบเก้าเล่มแล้วนะครับ สิบเล่มโบกาเดียน โอ้ทำไมมันออกเยอะจัง เออ ดี วาย มาไหมสักใบ โอ้ โกซาลาบ้าวอลกบอลวูฟหมดเกลี้ยงนะครับ ไอ้เหี้ยเอ้ยหมดเลยนะฮะ โอ้ก่อนอื่นเลยนะครับ ไม่มีราคาเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนึงนะ เดี๋ยวต้องลองไปเช็คดูนะอันไหนที่มันไม่จำเป็นเราทิ้งไปก่อนอย่างอันเนี้ย ไม่รู้ว่าขายได้หรือเปล่าแต่อย่าขายเลยถ้าขายก็น่าจะขายอัน ที่แบบพอจะขายได้แล้วกันนะเออ อ่ะเดี๋ยวขอคัดทิ้งหน่อยแล้วกันนะครับ สวอต เริ่มจากมอนเตอร์อันเนี้ยทิ้งไป เพิ่มความเร็วในการโจมตีลด delay หลังใช้ skill ลง สามเปอร์เซ็นต์ อันนี้ดีหรือเปล่าไม่รู้นะ อันนี้โหได้มาห้าใบอันนี้ได้มาใบหนึ่งน่าจะดีสุดนะครับ พิเมล่าเก็บไปก่อน อันนี้น่าจะไม่ดีนะ จนทิ้งไป อันนี้ก็ไม่ดีนะฮะ ไอ้โทนี่โยนทิ้งไป อันนี้ก็โยนทิ้งไป อันนี้ก็โยนทิ้งไป แป๊บหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวมาเช็คราคาแป๊บหนึ่งนะครับ ถ้าได้คืนมาสัก สิบ เอ็ม สิบห้า เอ็ม ยี่สิบ เอ็ม นี่ก็ถือว่าดีแล้ว ผมขอ test ไอ้ ไอ้นี่ก่อนนะครับ เขาเรียกอะไรนะ มาขอ test ใบนี้หน่อยฮะ แต่ก่อนอะมันแพงครับ แต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้ว่ามันจะแพงเหมือนแต่ก่อนหรือเปล่า แต่น่าจะไม่แพงแล้วหรอมั้งผมว่า เพราะว่า คนน่าจะเปิดได้กันเยอะนะ โอ้ใบละ เอ็ม <laughs> อันนี้บ่งบอกว่าคนเปิดเยอะจริงนะ เออ คนเปิดกันเยอะจริงนะครับ ก็ได้คืนมาประมาณห้าเล่มนะครับ เอ่อ ขอ อ่ะ การ์ดโจรเท่าไหร่ โอ้โห ถูกอย่างยับ <laughs> ยับเกือบทุกใบนะครับผม เออ ก็เดี๋ยวคงมีคอนเทนต์หนึ่งอะนะครับ ตั้งร้านขายของขายการ์ดนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับผมนะว่า <laughs> อะไรที่มันจะพอขายได้บ้างนะ แต่น่าจะยับหมดแหละนะครับ น่าจะไม่มีอะไรพอขายได้แล้ว โอเคนะครับ ขอบคุณด้วยทุกคนนะฮะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ